สวัสดีครับ Nadate Gaming นะครับ วันนี้มากับเกม CROWZ Squad Operation นะครับ เกมใน Steam นะครับ เล่นฟรีครับ เป็นเกม FPS นะครับ ที่ EP ที่แล้วผมเล่นไว้ คือผมลองเล่นดูครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นในปืน sniper นะครับ W5000 ครับ ผมก็เตรียมไว้ แล้วก็ปืนที่2เป็นปืนก๊อก17 นะครับ แล้วก็เอา claymore ไป ส่วนเตรียม Equipment Slot 2 ก็เป็นปืน MCA 1 นะครับ เตรียมไว้เผื่อเข้าไปชาร์จในระดับใกล้ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกันเลยครับ โอเค ได้คิวพอดี เหมือนเดิมครับ บอทโซน ต้องดูว่าเราจะได้ฝั่งไหนนะครับ
Secure as many Q on mining sites as you can and collect resources faster than the enemies.
ฝั่งนี้น่าจะเล่น ง่ายหน่อย ฝั่ง H
Ally captured point G.
แล้วก็อันดับแรกเราเป็นพลซุ่มยิงนะครับ เราก็ไปหาที่ซุ่มยิงก่อน แล้วก็ให้เพื่อนๆวิ่งไปยึดฐานซ้ายฐานขวาเราฆ่าอย่างเดียวครับ เราเปลี่ยนปืนก่อนเราได้วิ่งไว ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาก คนกำลังเพิ่งโดดร่มลงมานะครับ ก็วิ่งไวๆเอานะ เพื่อนอยู่ข้างหน้าแล้ว น่าจะยึดฐาน F ได้ แล้วเราก็ไปเข้าที่ซุ่มที่ฐาน F เลยนะครับ
Ally captured point E.
มุมจะกว้าง แต่มันก็อันตรายเหมือนกัน โอเคได้แล้ว
Ally captured point F.
อันดับแรกเราก็วาง เคมอนครับ เพื่อกันพวกมาชาร์จหลัง วางไว้สัก2ที่ โอเคครับ แล้วก็ทำลายกระจกซะ หนาซะด้วย ให้ไม่ขัดขวางการยิงเรา โอเค เริ่มได้เลยครับ ภารกิจ sniper เรามาดู ดูกันมีเข้าไหน เข้าตัวหนึ่งล้มครับ
Ally captured point I.
รถ โดนครับ โดน อีกทีมล่วงครับ มันเพิ่งเกิดครับตัว เอา มันโดนไหมเนี่ย ไม่โดน ไม่โดน
Capturing mining machine at point C.
เอาใครยิงวะเนี่ย โดนครับ ไม่ยอม
Ally captured point C.
โอ้โห พวกทำลาย มีคนเข้ามาในฐานแล้ว ยิงหัวดิครับ โดน ยิงล่วงแน่ ไม่ได้ โดนตัว ทำไมปั๊มยานะ โดน สเปรย์ไว้ครับ ไม่โดน ตามออกมาไหม ไม่มีมา โดน เก็บไปก่อนครับ เก็บ อยู่นิ่งนะ ร้อย ซื้อได้ไหม อย่าอยู่นิ่งครับ อย่าอยู่นิ่ง แม่จะมายิงจรวดใส่ผมแล้วนะ จบก่อน กระสุนจะหมดว่ะเหลือ7 นัด เฮ้ยด้านซ้ายมือ เดินชาร์จอยู่มั้ง โอเค อีกทีนึง ลงไปยังลงไปยัง ลงไปยัง ยังไม่เขตอีก3 นัด โดน นัดเดียว
Alert!
นัด เดียวครับนัดเดียวชี้ชะตา
Machine at point I is under attack.
ชี้ชะตา ชี้ชะตา
All members move out.
โอเคครับ ไปเติมกระสุนครับ ชี้ชะตา เก็บก่อนฮะ นี่ครับ อยู่อย่างนี้ทั้งวัน ผมนะคุ้มไอ้คุ้ม
Enemy pushing into point C.
อย่ายุ่งอย่ายุ่งกับผม ผมจะเติมกระสุน เฮ้ย กระสุนหมด อะไรเนี่ย นี่ได้1,400ละ1,400ซื้อจุดเกิดกัน จุดเกิด
Lost point C to enemy.
เอาไว้สักตรง
Recapture point C.
นี้ โอเคครับซื้อยา โอเคครับเรียบร้อยไปลุยกันเลย
Target location marked.
ครับ โดนสิครับ เติมเลือดไหมถ้าไม่เติมก็ตายนะ โอเคน่าจะล่วงแล้ว มันมีคนขึ้นมาไหมอ้าวมีปะ
Recapture point I.
มีวะ ยิงโดนที่โดนที่ ไปไหมไปดิ ช่วยกันยิงหน่อยดิ คนนี้เอาไหม ด้านซ้ายล่ะอย่ามาขวางว่ะ ล่วง โอเคทางขวาไม่มีอะไร สามนัด สามนัด
Be advised, enemy combat vehicles deployed.
มันต้อง โดนแล้วนั่นเรา โอเคเพื่อนยังไปบุกดีอยู่นะครับ นัดเดียว โอเคเพื่อนอยู่ในฐานอยู่นะครับ มันมีใครมาบุกไหม โอเคมา ตอนนู้นทางในยังยุ่งอยู่ ทางในยังยุ่งอยู่โอเค นั่นอยู่ตรงนู้น รอก่อนเดี๋ยวเราอาจจะช่วยได้ มีใครไหมเอารถพังไปแล้ว หมดเลย ที่ทำมาหากินเรา เพื่อนยังลุยไม่ได้เติมกระสุนกันยังละ
Be advised, enemies are parachuting on our back.
มั่วอย่าไปยิงมั่วยิงมั่วนั่นยิงข้างหลัง
Alert!
โอเค
Machine at point F is under attack.
ไม่ น่ามีอะไรแล้วตรงเนี้ย ดูด้านไอนี่ด้านไอ เอาด้านไอติด โอ้มีว่ะ ยิงติครับยิงติครับ มาเล็งค้างไว้ตายห่าติครับ โดนดิครับ นี่ก็มาดู โดนดิครับ ล่วงไหมล่วง ล่วง มีใครไหม โอ้ยวิ่งมานี่แล้ว มาแล้วมาแล้ว เพื่อนมันมาแล้วมาแล้วเพื่อน เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน มันพอเห็นปะวะ เฮ้ยเปิด ดูก่อนดูก่อน มีตรงไฟไหมโอเค ขวามือ ในบ้านเหรอ เพื่อนออกมาก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค เอา ไปดิเพื่อน ทำอะไรเนี่ยโอ๊ยติดเนี่ยมันติดเนี่ย อ้าว
Alert! Machine at point F is under attack.
เฮ้ยใครยึดฐานเอฟ ทางขวา มาแล้วแน่เลยนะ โอเคครับมีทั้งฮอโอ้โห มาเต็มเลยนะครับตอนนี้ น่าจะโดนชาร์จเร็วๆนี้เรา ก็ไปหาเก็บยิงก่อน มันต้องมีคนอยู่ ตรงนี้ครับมาโผล่มาแล้ว โดนดิครับ ร่วงไหม โอเคร่วงไปแล้ว เคลียร์ยางก่อน ตรงนี้เข้า ร่วง ข้างบน ตรงนี้ โอเคเพื่อนเก็บไปแล้ว ไม่รู้จะมาเข้าไม่ยิงกูไปเนี่ย เนี่ยมันอยู่ใกล้เนี่ย นี่มาไหน เฮ้ย โดนว่ะ ขาวว่ะ อย่าค้างอย่าค้างนานอย่าค้างนาน เขาเรียกเมดิก โอ๊ย เอ้า หนัก
They reached 50% of the target amount. We must turn the tide.
ขึ้นไปสิ เออ เอ๊ะผมว่าวางอย่างนี้อันหนึ่งแล้วก็ไปวาง ตรงหน้าต่างอันหนึ่งดีกว่ามั้ง แล้วไปวางหน้าต่างตัดมาดีนะ วางแดกซะ ไปผมยิงเอง ผมยิงเองผมยิงเอง โดดลงมาแล้วลงมาแล้ว ตัวหนึ่งที
Ally captured point E.
โอเคไม่มีใครมา เสียเงินโอเคระเบิดลงงั้น
Capturing mining machine at point D.
มาไหมมาไหม เอ้ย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  อ๋อ ลงไปก่อนลงไปก่อน ให้มันขึ้นมาขึ้นมาแน่ๆเชื่อกูเถอะ ตรงนี้ไม่มีแล้ว
Capturing mining machine at point F is under attack.
โอเคยังมีอยู่
Alert! Machine at point F is under attack.
เฮ้ย ยิง
We intercepted enemy airdrop.
ล่วงสิครับ ตามให้ตัด เฮ้ยหลังเข้า โดนดิ
Capturing mining machine at point B.
ลงไปลงไป
Target location marked. Alert! Machine at point F is under attack.
มาไหมมีใครไหม
Alert! Machine at point F is under attack.
เฮ้ย เห็นแล้ว โดนตีโดนตีหัวแตก โผล่ไหม โอเคไม่มีใคร เอ๊ะเดี๋ยว นอนก่อน เฮ้ย อะไรนอนก็ไม่ได้ คนอะไร เอา
Lost point F to enemy.
ไปจะเวียน
Recapture point F.
โอเคไป
Capturing mining machine at point I.
มันมีคน อยู่ทางด้านขวากำลังขึ้นมา กำลังขึ้นมากำลังขึ้นมา กำลังขึ้นมา นั่นไงนั่นไง ตัวหนึ่งที อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน เฮ้ยซ้ายขึ้น
Capturing mining machine at point F.
เอาหายไปแล้ว
Capturing mining machine at point I.
เอ๊ะมันหาย ไปแล้ว นี่แน่เลย นั่นไงนั่นไง เพื่อนมันเข้ามาทางขวา นั่นไงมาแล้ว โอเคระวัง
Ally captured point F.
โอ้โห เฮ้ยคุณ เฮ้ย นั่งดูอะไรกันนะ อ๋อนะ เฮ้ย เข้าไปดิ ที ตัว
We can airdrop into enemies behind.
ไปไปไป
Hit their back.
เฮ้ย ซื้อก่อนดี กว่า
Combat vehicle deployed at Allied checkpoint.
ลอง โอเค
Alert! Machine at point F is under attack. Reload! We're running out of time. Attack and secure the extractors. Alert! Machine at point G is under attack.
เฮ้ย
Capturing mining machine at point I. Capturing mining machine. Combat. We're being reinforced with combat vehicle. Alert! Machine at point E is under attack.
โอ้โห จบแล้วนะครับ เป็นอัน
Target secured failed.
สีน้ำเงินแพ้ไปนะ
Let's try again next time.
ครับ โอเคครับ ผมก็ ฆ่าได้เท่านี้ เต็มที่แล้วฮะ เดี๋ยวก็ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปพบกันคลิปหน้าต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ